สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูกันนะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะสามารถแต่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ เชื่อว่าก่อนจากบ้านในสิบนาทีสิบห้านาทีก็คือเต็มที่ก็คือเสร็จแล้วคือได้ลุคนี้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนในการเตรียมผิวอะไรพวกนี้คือบอกเลยว่าง่ายมากขั้นตอนเดียวจบนะคะ ได้ผิวเนียนกริบแบบนี้เลยนะจ๊ะลุคนี้นะคะก็เหมาะกับสาวออฟฟิศนะคะ หรือว่าคนที่เร่งรีบจะต้องรีบออกไปทำงานรีบออกไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปแต่งตามกันได้ค่ะโอเคค่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่งไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ทาครีมของเราปกตินะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มด้วยการทาแป้งเลยค่ะแป้งของเรานะคะในวันนี้นะคะจะใช้ตัวนี้นะคะ Ver แปดแปดแปด Cindialah นะคะ Bounce Up Pack มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็มี พี เอ บวกบวกด้วย เปิดตลับออกมาทะเล นี่นะคะด้านในก็จะมีพัฟนะคะ ก็จะมีฝาปิดแบบนี้ อันนี้พัฟก็คุณภาพดีนะคะอันนี้ใช้ไปแล้วนะ คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งดินน้ำมันนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แป้งดินน้ำมันธรรมดานะ มันเป็นแป้งน้ำมันที่ผสมซิลิโคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อของเขาอะคะจะค่อนข้างเนียนแล้วก็แน่นนะ แบบไม่ได้นิ่มมากเหมือนแป้งดินน้ำมันทั่วๆไปนะคะอันนี้กดไปก็มีความนิ่มนะ แต่ว่ามันจะไม่ไหลแล้วก็ไม่เยิ้ม จับไปมันก็แบบเออเออแบบเป็นแห้งอะยังแห้งอยู่นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยค่ะ นี่นะคะขั้นแรกเราก็ปัดแป้งขึ้นมานะ แล้วก็ทาลงไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าอีว่ามันปกปิดโอเคเลยอะแล้วก็มันมีกันแดดด้วยไง เช้ามาเรารีบๆแล้วก็จัดเลย ตอนนี้เป็นสิวด้วยตรงนี้ ก็โปะไปเลยค่ะ จริงแล้วเราแต่งไปทำงานแล้วก็รอยสิวนิดหน่อยก็ช่างมันถูกปะ ไม่ได้จะไป gala dinner นะคะ แบบว่าเออไม่ต้องหน้ากริบขนาดนั้นก็ได้ ยกเว้นว่าวันไหนแบบมี presentation หรือว่ามีแบบไปพบลูกค้าหรือไปพบคนสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ก็ค่อยแบบพิถีพิถันนิดนึง เอาแต่งให้เราแบบมีความสุขพอนะเอาให้คนรอบข้างเขาไม่ตกใจกันหน้าสดอะไรเงี้ย ดูนี่นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าขาวขึ้นนะ แล้วก็เนี่ย ริ้วรอยใต้ตาที่แบบน่ากลัวมากๆอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเฮ้ยมันดูสว่างขึ้นน่ะ จะให้ออกไปแบบนี้ก็น่ากลัวไปเนาะ เดี๋ยวขอไปถ่ายข้างก่อนนะคะ แต่ถามว่าอันเนี้ยมันต่างจากแป้งผสมรองพื้นไหมอีว่าก็ต่างนะ เพราะว่าแป้งผสมรองพื้นเนี่ยเวลาที่เราทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแป้งๆ แต่ว่าอันเนี้ยพอทาลงไปแล้วปุ๊บอะมันก็จะรู้สึกว่ามันมันแนบแล้วก็กลืนไปกับผิวมากกว่า แบบเป็นแป้งผสมรองพื้นที่จะรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นแห้งๆแป้งๆอยู่บนหน้าอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้ผิวแบบนี้แล้วใช่ไหมคะคอนซีลเลอร์อะไรเราก็ไม่ต้องใช้แล้วค่ะเพราะว่ามันก็ โอเคแล้วนะว่ามันก็ปกปิดได้ดีเลยแหละ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ เพราะว่าจะไปทำงานใช่ไหมก็ต้องต้องมีคิ้วนะคะ ไม่มีคิ้วเนี่ยเราจะดูว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยมีพลังเราแบบหน้าเราดูจืดชืดอะไรอย่างงี้นะ นะคะไปทำงานเอาแบบว่าเออให้คิ้วมันพอได้ทรงนะคะแบบว่าไม่ไม่ต้องปลิงไม่ต้องปังมากนะคะเดี๋ยว เจ้านายตกใจเนื่องจากว่าผมอีสีอ่อนนะคะก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยให้สีมันกลมกลืนไปกับสีผมนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาตากันนะคะต้องทา primer ก่อน การทา eye primer ที่แบบคือชีวิตจะดีขึ้นเยอะมากพูดเลยแล้วก็ palette ที่ใช้แต่งตาในวันนี้นะคะก็จะใช้สีทองนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะก็จะทาไปที่หางตา แล้วก็ใช้สีขาวนะคะสีอ่อน แปรงก็อันเดิมเนี่ยค่ะสลับแบบพลิกด้านเอา หรือว่าจริงๆแล้วถ้าใครรีบมาทาสีทองสีเดียวก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีแปรงจริงๆใช้นิ้วก็ได้นะก็เอา นิ้วเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันเข้าไป นี่นะคะก็แต่งตาแล้วง่ายๆนะคะแบบนี้เองนะเดี๋ยวอีฟขอไปทำข้างนี้แป๊บนึงค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันนะคะแก้มจะใช้สีชมพูนะคะ พอเราปัดแก้มแล้วนะคะเดี๋ยวอีฟจะขอ shading จมูกนิดนึงนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ ตรงนี้นิดนึง นิดนึงนะหน้ามันได้แบบไม่ลอยมาก ปัดให้มันกลืนๆกับคอและสุดท้ายนะคะก็จะทาลิปสติกค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะแต่งหน้าไปทำงานแบบใสๆนะคะแบบแต่งง่ายๆนะคะสามารถแต่งได้ทุกวันนะคะก็คือเครื่องสำอางที่ใช้ทุกอย่างนะคะเป็นเครื่องสำอางที่หาซื้อได้ง่ายค่ะแล้วก็ราคาหลักร้อยนะคะไม่แพงเลยนะแล้วก็แป้งที่ใช้นะคะคือตัวเดียวจบนะไม่ต้องลงไม่ต้องมารองพื้นคอนซีลเลอร์แป้งฝุ่นอะไรให้มันวุ่นวายนะคะก็ตัวเดียวไปเลยปาดไปเลยนะคะก็จะได้ลุคที่เออผิวก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็สามารถควบคุมความมันได้แล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันค่ะในการแต่งหน้าสำหรับน้องๆนักศึกษานิสิตนักศึกษาทั้งหลายนะคะก็สามารถเอาไปแต่งกันได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย